มาชีต้าชีต้าป้าป้าไปแล้วนะ
เร็วนู่น
ป้าป้าไปแล้วเบิ้ลแล้ว
ยิ้มกันเร็ว ไปไปดูไหมลูก
ยังสเตอร์คาเฟ่ บ่อยๆ เพราะบ้านอยู่วังสมบูรณ์มาบ่อยๆได้ มาแล้วครับเบอร์ชีต้า ไหนเด้อไหนเด้อไหนเด้อไหน นั่งลงนั่งลงดีๆเหรอ โอ้โหโอ้โห เดินมานี่เดินมานี่เดินมาหาป้านี่ เดินมาขึ้นนี่
นี่มาขึ้นทางนี้เนี่ย
ขึ้นทางแม่เนี่ยเริ่ม โอ้โหโอ้โห โอ้โห เออกระดูกสนามเลยครับ
นี่มาขึ้นนี่ดิ
อือหืออื้อหือ
สไลเดอร์ไหม
ถูกใจเดอะชีต้าเลยฮะนี่
มาสไลเดอร์ใหม่ไหม
ไปขึ้นตัวไหน ขึ้นรถเหรอ บึ้นบึ้นบึ้น อ๋อรถช้างฮะรถช้าง ช้าง กระโดดกระโดด โดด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 โอ้โห โดด โดดโดด ครับมาดูกันนะครับว่าน้องชีต้าจะไปไหน ไป2 ขวบ2 ขวบ7 วัน 8 วันแล้วโอ้โหปีนขึ้นเอง ที่เที่ยวแห่งใหม่ คลองหาด ปากแก้ว
คานมาคานบนนี้
อ๋อ
เดินบนนี้นะ
โอ้โห
คานอย่างนี้ คานอย่างนี้ คานมาหาแม่ เออมาค่อยๆมา ดึ๊บดึ๊บ
ได้ได้แล้วตกตก
แม่ช่วย ไม่ต้อง
โอ้โห โอ้โห เมนู บรรยากาศด้านนอกมีห้องน้ำ มีที่ชุดบัสก็มีนะฮะนี่ ดู แต่ก่อนเป็นร้านฟิตเนส พัฒนาใหม่เป็นอย่างดี
ค่อยเดิน เออ เก่งมาก
โอ้โหโอ้โหโอ้โห ถูกใจแต่ชีต้า เอานั่งเดินดีดูเดินดี มาแล้ว เดินดีเดินดี ขึ้นดีขึ้นดีโอ้โหปีนไวมาก
คอยเดินมาหาแม่
น้องชีต้าพาสำรวจพื้นที่ โอ้โห ของเล่นฮะ ของเล่นเยอะเลย ดูที่เนี่ยมีเสียงดนตรีด้วยเนอะ อือหือ เราซื้อมีอะไรด้วยมีบ้านด้วยเนอะ ชีต้าเข้าไปในบ้านสิ เข้าไปในบ้านแล้ว เอาเล่นรถแข่ง เชิญมาได้เลยนะครับนี่ ศูนย์พัฒนาการเด็ก แอร์เย็นสบาย โอ้โหของเล่นของเขาไม่เล่นมาเล่นเนี่ยแผนกผู้หญิงก็มีนะเปียโนเล่น วันนี้ก็สั่งอะไร โอ้โหอันนี้อะไรเนี่ยตัวอะไรเนี่ยชีต้า เอาละครับเล่นรถไฟละขับรถไฟเลยนั่งรถไฟเลย ปูนปูนปูนกระฉึกกระชัก ปูนปูนปูนกระฉึกกระชัก โอ้โห ปูนปูนปูนกระฉึกกระชัก นั่น ฮะ เออสั่งมาเลย อันเดียวก่อนอันเดียวก่อน โอ้โห รถไฟจะไปโคราชตดปัดป้าถึงราชบุรี
ตกเป็นของได้
รถไฟบ๊อบ รถไฟบ๊อบอะเนี่ย โอ้โห รถไฟบ๊อบ
โอ้ย
อ้าว
จำ เออ ไหนๆก็รถที่บ้านก็ขี่ได้ละ
รถไฟป๊อบ รถไฟป๊อบเออรถไฟป๊อบเพื่อนเพื่อน อ้าวชน ทำไมไม่ดูข้างหน้าเลยเฮ้ย รถไฟป๊อบนะครับเออ ฮะ ถอยไปเลยถอยไป ถอยไปถอยไป รถไฟสองคัน ถอยไปถอยไปเลยถอยไปเลย มาเป็นเบื้อนเลยเป็นเบื้อน โอ้โห รถไฟป๊อป
มองทางด้วยนะ
กำลังมือใหม่หัดขับ มือใหม่หัดขับนะครับมือใหม่หัดขับ